เวลาที่เราไปเดินซื้อของในห้างหรือที่ไหนก็ตามนะคะ แล้วเราเห็นของที่เราอยากได้ที่เราสนใจแล้วเราเดินเข้าไปนะคะ แล้วถ้าเราเห็นพนักงานขายวิ่งตรงมาที่เราหรือดิ่งตรงมาที่เราแล้วมายืนจับจ้องเรานะคะ คอยมองสะกดรอยตามเรานะคะ เราเดินไปไหนแตะอะไรมันแตะตามตลอดเลยนะคะ เราหยิบเสื้อหยิบไป2ตัวเขามาหยิบจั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 บเหมือนกับว่าเราอะไปทำเสื้อเขา ยับเยินหรือไปวางผิดที่ ท่าทางอากับอาการแบบนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นพนักงานขายนะ บอกได้เลยว่านี่คือการไล่ลูกค้าทางอ้อมนะคะ แล้วหลายๆคนน่ะพอเรากำลังจะเดินเข้าไปปุ๊บ มีพนักงานขายวิ่งตรงเข้ามาแล้วมายืนรอเราเลย หลายคนเดินออกจากร้านเลยนะคะ อันนี้กำลังจะบอกว่าลูกค้าทุกคนต้องการอิสระ อิสระในการคิดอิสระในการดูแล เขามีสิทธิ์ที่เขาจะเดินชม และถ้าเขาสนใจอะไรเขาก็ค่อยเรียกคุณ หน้าที่ของเราคืออยู่ใกล้ๆ อยู่ในระยะสายตาที่ถ้าลูกค้าสงสัยอยากดูไซส์ไหนหรืออยากจะดูทางเลือกอื่น เขาสบสายตาเราแล้วเขาส่งสัญญาณบอกเราได้ เราต้องยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ว่าหายเขาไปเลยนะคะงั้นฉันไปปล่อยให้เธอมีอิสระเลยเขาไม่เจอคุณเขาก็อาจจะไปต่อเหมือนกัน ถ้าเราจะเป็นคนขายของใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นงานขายชิ้นเล็กๆและงานขายชิ้นใหญ่ๆเพราะมันกำลังเล่นกับจิตวิทยามนุษย์นะคะ มันมาจากการที่ผู้ซื้อหรือลูกค้าต้องการอิสระ ไม่มีใครต้องการให้คนมากดดัน และถ้ายิ่งคุณกดดันมากๆ ก็คือการไล่ลูกค้าทางอ้อมนั่นเอง นักขายแบรนด์ใหญ่ๆ เขาไม่ทำแบบนี้กันค่ะ